ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shipdont Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok X Next Generation นะครับผมนะเซิร์ฟเวอร์ SEA นะครับ วันนี้ ดูสืบเนื่องจากใน live stream นะครับ มีคนถามมามากพี่ครับนะ ใส่ของฟ้าดีหรือเปล่า ของขาว 50 ดีไหมทำไมมึงไม่เปลี่ยนล่ะ มึงเวล 50 แล้ว มึงไม่เปลี่ยนของขาว 50ล่ะครับ อะไรอย่างเงี้ย นะทำไมไม่ทำของทองมา เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในคลิปนี้ให้ทุกๆคนได้ดูกันนะครับ เปิดมาเลย ของขาวอธิบายจากของขาวก่อน ของขาวเนี่ย คุณไม่ต้องไป fix ตามเลเวลของมันนะครับ เปิดมาดูเลยอะยกตัวอย่างเช่นดาบนะครับ คุณไม่ต้องไปซีเรียสว่าดาบตรงเนี้ยแม่งเฮ้ยพี่ของขาว 25 Attack 125ทำไมพี่ไม่เปลี่ยนเป็นของขาวไอ้นี่ล่ะ 40 ล่ะ Attack 200 ไอคนที่ใส่ 40 อยู่ มึง 50 แล้วทำไมมึงไม่ใส่ของขาวเวล 50 ล่ะพี่ นี่ Attack 270 มึงล้างความคิดนี้ออกจากหัวกระบาลไปก่อนนะครับ ล้างความคิดนี้ออกจากหัวกระบาลไปก่อน และมาดูที่ option ของเซตนะครับ option ของเซตอ่ะ มึงเล่นดาบ 2 มือเนี่ย หรือมึงเล่น Nighthawk เนี่ย มึงจะเอาสะท้อนไหม ฮะตัวเนี้ย อันนี้คือสะท้อน เซตนี้มันคือสะท้อนนะครับ ดูของขาวให้ดูที่เซต ไม่ใช่ไปดูที่ Attack ข้างบน Attack ข้างบนน่ะมึงไม่ต้องห่วงหรอก มันเท่ากันหมดแหละนะ มึงแค่กดตรงเนี้ย แล้วไปปรับแต่งอาวุธเดี๋ยวแล้วมึงก็วิ่งไป มึงวิ่งไปปรับแต่งอาวุธอ่ะ มันก็เพิ่ม Attack ได้ ของขาวทุกชิ้นมันเพิ่ม Attack ให้ไปเท่ากันได้ มึงดูที่เซตนะครับ เซตของมันน่ะ ที่จะใช้ ดูที่เซตที่จะใช้นะครับ ไม่ใช่ดูที่แบบ Attack นะ อ้าวดูเห็นไหมเนี่ย มันก็บวกได้เนี่ย มันบวกได้เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย เนี่ย เห็นไหมเนี่ย บวกขั้นเนี่ย มันก็ Attack 600 เหมือนกัน เนี่ยมันก็ Attack 600 400 กว่าเนี่ย เอามันก็อัพไปสิ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมึงอัพไปเนี่ย มันก็เท่ากับของขาวเวล 50 นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคน ดูที่เซตแล้วเลือกใช้สำหรับของขาวนะ ของฟ้าก็เหมือนกัน ของฟ้ามันจะมีอยู่เซตเดียว อ่ะ เอาของขาวก่อนให้จบ เดี๋ยวเด็กๆมันจะงงนะครับ อ่ะ ดูที่เซต อย่างมึงเล่นสาย damage เนี่ย มึงจะไปเอาสะท้อนเปล่า อ่ะ มึงเล่นสาย damage เนี่ย มึงจะไปเอาดาบ 50ไหมดูที่ดาบ 50 มันทำหาอะไรได้ครับ เปิดมาดูปุ๊บเนี่ย หลังจากเข้าต่อสู้ 10 วิเนี่ย นะ จะปล่อย effect poison 1อ่ะ คุณจะเอาไหม ตีบอสไม่ได้นะ คุณก็ไม่อยากได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นใช้สีขาวอ่ะ ดูที่เซตที่มันตรงกับเรานะครับ อย่างเช่นพระเนี่ย มึงจะไปเอาเหรออันนั้นอ่ะ มึงก็ไม่เอาพระก็ต้องเอา1ใช่ไหมสะท้อน หรือว่ามีเซตไหนที่มันดี อาจจะมี 60 เซตที่ดี คุณเลือกเซตแล้วก็ทำอันนั้นนะครับ สำหรับสีขาวนะ ไอคำถามนี้ผมตอบบ่อยมากๆนะครับ ใน live stream นะครับผมนะ แค่นั้นแหละง่ายๆสำหรับสาย damage ผมก็แนะนำเป็นเซตฟ้าไอเซตขาว 40 เพราะว่า มันจะทำให้ตี monster เนี่ยแรงขึ้นถ้าสมมติว่าเลือดต่ำกว่า 30% หรือว่าเลือดต่ำกว่า 40% นะครับ แล้วคุณค่อยไปอัปเกรดไอปรับแต่งเอา attack ของมันเอานะครับ ของขาวส่วนของฟ้ามึงไม่ต้องมีของฟ้า40 50 60มันคือเซตเดียวกันแค่มันอัพระดับขึ้นมานะเอามาดูของฟ้าของฟ้าจะมีแค่เซตเดียวนะครับแล้วคุณจะถามว่าของฟ้าคุณจะใส่2ชิ้น6ชิ้นอะไรเงี้ยเอาคุณลองมาดูก่อนว่าคุณอยากได้ออฟไหนของฟ้าเนี่ย ที่เขานิยมใส่กันก็คือจะใส่3ชิ้นเอาไว้ฟาร์มนะครับเอาไว้ฟาร์มไม่ได้มาตีบอสตีบอสคุณไม่ได้มาแทงลูกบอสแล้วคุณขึ้นมาแทงบอสหรอกครับนะเอาไว้ฟาร์มนะครับส่วนของฟ้าหมดเลยเนี่ยที่ตีบอสแรงขึ้น 5% มันไม่ค่อยคุ้มมันไม่คุ้มนะครับอย่าไปทำนะ แต่ของฟ้าสายที่มันเป็นแบบพวกสาย burn เลือดสายเผาเลือดหรือว่าสายแบบถึกแล้วจะทำไอ้ตัวนี้ทำได้ของฟ้าถ้าคุณจะทำคุณดูออฟมันก่อนมันทำได้เนี่ยสูญเสีย HP 20% เนี่ยจะทำ damage nature 25 ของศัตรูอะไรพวกเนี้ยคือสายเผาเลือดที่เป็นดาบโล่หรือพงพิษจะทำก็ทำได้นะแต่ต้องใส่6ชิ้นนะครับ ของฟ้ามันมีอยู่เซตเดียว มึงจะมา40 50หีแต่แล้วก็มีอยู่เซตเดียวนะครับ เนี่ยมึงจะดาบ2มือ2มืออะไรมันก็มีเซตเดียวมันมีเซตเดียวเท่านั้นนะครับแค่แบบว่าเวล50มันก็ขึ้นมาเป็นเลเวล2เลเวล3อย่างนี้โอเคนะสำหรับเซตฟ้านะครับ แต่ที่ผมชอบพูดได้ทำไมต้องเอาของฟ้าเป็นอาวุธเพราะอัตราการตีบวกก้าวหน้ามันมากกว่าอย่างเช่น ของฟ้าบวก1เพิ่ม Final Haste 4 Attack เพิ่ม15ของขาวเพิ่ม Final Haste 3นะครับ Attack เพิ่ม10อย่างเงี้ย เพราะว่าของฟ้าเนี่ย Final Haste มันจะเพิ่มเท่าของทองของทองตีบวก1ก็เพิ่ม Final Haste 4เหมือนกันนะครับ ไอ้4หรือ5ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คืออัตราการก้าวหน้าของ Final Haste ของฟ้าของทองมันเท่ากันนะครับผมก็เลยบอกพยายามว่าให้ใช้เป็น ของฟ้าที่เป็นส่วนเป็นอาวุธแต่ถ้าใครจะใช้ของขาวให้ตีบวกเยอะๆผมเคยบอกแล้วนะเพราะมันก็สามารถทดแทนกันได้อ่ะจบสำหรับเรื่องของฟ้าของขาวเซต40 20 30 40ที่ถามกันมาแบบทุกๆ stream อ่ะต่อมาคำถามยอดฮิตพี่ครับเลเวลเท่านี้เวลไหนดีเลเวลเท่านี้เวลไหนดี อ่ะเปิดมานี่ Odin Blessing แล้วมึงก็แหกตาดูที่จุดแนะนำเลเวลมึงเห็นไหมมันจะมีบอกอยู่นะครับแล้วก็ใครที่อยากได้ job พูดจนปากจะฉีกไป search ดูข้อมูลว่าตัวไหนมันเพิ่ม job เยอะเพิ่ม job น้อยตัวไหนให้เท่ากันแล้วก็ตัวไหนให้ EXP เยอะเลือกแล้วไปเวลไม่ใช่ถาม เลือกแล้วไปเวลแล้วไม่ใช่ถาม อีกครั้งนะย้ำนะครับเปิดตรงนี้ขึ้นมาแนะนำเลเวลแล้วก็ดูเนี่ยอยากได้ตัวไหนไป search ไป search เอาสมมุติผมดูแล้ว เนี่ยเอาอยากได้เลเวลมึงเข้าไป Google Chrome เปิดมาที่อันนี้เอา ที่บอกเป็น Data เอาเปิดมาเดี๋ยวเปิดให้ดูรอแป๊บหนึ่งเอานี่ เปิดเดี๋ยว อ่ะ เปิดขึ้นมาดูไหน เลเวลเท่าไหร่เนี่ยดูดิตัว45ฟอร่ามันให้อะไรฟอร่ามันให้ job กับ base เท่ากันอ้าว ถ้ามึงอยากได้ job อยากเปลี่ยนไวๆอยากเปลี่ยนเป็น Lord Knight ไวๆเอามึงอยากได้ job นี่ไปตีอนาคอนด้าเห็นไหม เอาไม่เห็นหัวบังเหรอเอานี่เห็นอยู่นี่เห็นปะ job มันบวกมากกว่าอยากได้เวลนี่ก็ไปตีตั๊กแตนทอง มันยากตรงไหน มันไม่ยากครับผม นะ ไม่ต้องถามอยู่ถ้ากูตอบที่เดียวกันหมดมึงไปกองที่เดียวกันหมดมึงก็ไม่ต้องเวลกันแล้ว อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเซตขาวเซตฟ้าพี่ครับเวลนี้เวลที่ไหนดีนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับโหลดมาเล่นกันแล้วกันนะครับสำหรับ Ragnarok X Next Generation นะครับทั้งเซิร์ฟเวอร์ผมเล่นอันนี้อยุธยากับเนเมซิสแล้วใครจะเติมเงินก็อย่าลืม Legend Shop กันด้วยนะครับฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ